โรงเรียนชุมชนประชานิคม อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ซึ่งเปิดสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยมีนายยศ ศรีพิรม ดำรงตำแหน่งครูใหญ่เป็นคนแรก ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้ขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จนถึงปัจจุบัน ซึ่งโรงเรียนชุมชนประชานิคม ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบห้า หมู่ สิบสี่ ถนนประวัตินิคม ตำบลท่าแซะ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรโดยมีนายอรุณ กลิ่นทิพย์ขจร เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนในปัจจุบัน มีบุคลากรทั้งสิ้น สิบเก้า คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบเอ็ด คน รวม สิบสอง ห้องเรียน สภาพชุมชนรอบบริเวณโรงเรียน มีลักษณะเป็นชุมชนหนาแน่น มีประชากรประมาณ สามพันห้าร้อย คนบริเวณใกล้เคียงโดยรอบโรงเรียน ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล สหกรณ์นิคมท่าแซะ วัดนิคมประชาสรรค์ นิคมสหกรณ์ท่าแซะ และตลาดนัด ชาวบ้านส่วนใหญ่จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก อาชีพหลักคือเกษตรกรรม คิดเป็นร้อยละแปดสิบ และนักเรียนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ รองลงมาคือศาสนาอิสลาม ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฐานะทางเศรษฐกิจรายได้ โดยเฉลี่ยต่อครอบครัว ต่อปีไม่เกิน สี่หมื่น บาท จำนวนสมาชิกเฉลี่ยต่อครอบครัว สี่ คน วิสัยทัศน์โรงเรียนชุมชนประชานิคม มุ่งพัฒนาคนสู่การเป็นพลโลก ปรัชญาโรงเรียนชุมชนประชานิคม การศึกษาพัฒนาคน คนพัฒนาสังคม สังคมพัฒนาการศึกษา เอกลักษณ์โรงเรียนชุมชนประชานิคม ประหยัด อดออม อัตลักษณ์โรงเรียนชุมชนประชานิคม ยิ้มง่าย ไวยสวย สีประจำโรงเรียน เขียวเหลือง โรงเรียนชุมชนประชานิคม ใช้หลักบริหารแบบหกร่วม ได้แก่ ร่วมรับรู้ ร่วมวางแผน ร่วมปฏิบัติ ร่วมนิเทศติดตาม ร่วมประเมินผล และร่วมชื่นชม จากผลการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ สูงกว่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนมีความสำเร็จทางการเรียน ตามหลักสูตรสถานศึกษา สูงกว่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรในรายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริตทุกระดับชั้น ส่งผลให้นักเรียนเป็นที่ยอมรับ ได้รับเกียรติบัตรรางวัลในระดับต่างๆ ในด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความสามารถ มีทักษะตรงกับการสอน ส่งเสริมสนับสนุนให้ครู เข้าร่วมอบรม พัฒนาให้มีความเชี่ยวชาญด้านวิชาชีพ มีการบริหารจัดการศึกษาเป็นที่ยอมรับของชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รางวัลที่ได้รับได้แก่ รางวัลสถานศึกษาที่มีระบบ และกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพ ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ได้รับการคัดเลือก โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ สิบสอง และเป็นโรงเรียนคุณภาพมาตรฐาน กิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมศึกษา บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รอบที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกทั้งยังมีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เช่น การปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงปลาดุก การเพาะเห็ดนางฟ้า ซึ่งผลผลิตที่ได้นำมาใช้ในโครงการอาหารกลางวัน และจำหน่ายให้กับผู้ปกครอง นักเรียนในช่วงหลังเลิกเรียน ซึ่งโรงเรียนชุมชนประชานิคมอยู่ร่วมกันบนพื้นฐานของความหลากหลาย ผู้เรียนสามารถอยู่ร่วมกันยอมรับความคิดเห็นความแตกต่างซึ่งกันและกัน และสามารถทำกิจกรรมร่วมกันอย่างมีความสุข ในด้านชุมชน ชุมชนจะใช้สถานที่บริเวณโรงเรียนในการจัดกิจกรรมต่างๆของชุมชน เช่น กิจกรรมทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมแข่งขันกีฬาชุมชน กิจกรรมลานกีฬา ต้านยาเสพติด เยาวชน และประชาชนทั่วไป จะใช้สถานที่เล่นกีฬา ออกกำลังกาย เป็นต้น โรงเรียนชุมชนประชานิคม ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการก่อสร้างอาคารโดมอเนกประสงค์ เพื่อใช้ประโยชน์ในการทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันของชุมชน เป็นสถานที่เล่นกีฬา ออกกำลังกาย ที่สะดวก ปลอดภัยของทุกคนในชุมชน